มันหันมาแบบอัตกอ เขามันอะ หงหยกมันเอาฟังนี้เปิดดิเปิดไง
มันเฉยอ่ะ
ไอ้ลูกนี้ยังไม่นี่นะสายบัวยังไม่จำ แล้วก็ หนูตัวนี้จะมาขอมันยังไม่จำ คำอะไรอีก
รูป
ราคา
รา
รูปหล่อ3-4 แผล
หรือหวาน
โอ้โหเสียงใหญ่มากเลยครู
แน่หรือ พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
ขอ
ปี
เนี่ยคำว่าขอไหม
นี้เลิกดีวันจันทร์
มันแบนไป
น้องนับวันตั้งตา
ตรงนี้ได้อีกตารอ
วันไหว ผู้ชายรูปหล่อ
รูปหรอ
อาย
ก็ยังกินอยู่
อายอายพอ
ฟังนะ
จะรอเธอ มันสาย
สายบัวหนูดี
น้องอายเขานะ
น้องน้อง
คนทัก นินทากันทั่ว
ดีดีค่ะ
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจ
คุณเอ๋ชอบตรงนี้
นะจ๊ะ
กลัวเมื่อกี้ได้ยินป่ะ
ขอ
อันเนี้ยดี
ก็รีบขอ
กลัวอันเนี้ยของหนูเลย
อย่ารอ ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ลืม ราคา เหมือนเดิมเหมือนไม่เหมือนเดิมไม่เอาเหมือนเหมือน
เหมือน
เดิม
เหมือน เดิ
เหมือนเดิ
ม
ม
เหมือนเดิม
แน่หรือ พี่จ๋า บอกว่า มาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์
จะไปเหยียบทำไมล่ะไอ้นี่
น้องนับวันตั้งตา
เนี่ยหนูร้องดีตาดี
บอกว่า
ได้เสียกันคนละที่ดีชอบ
วันไหว วันใด ผู้ชายรูปหล่อ
รู้วันนี้เก็บได้
อายชื่นอายและอายพอ
ยังไม่ค่อยอายอ่ะ
กลัวจะรอเกิดมันสายมือ
ยังสายอยู่นะไม่เอา
ยังทราย ทรายทราย
อายเขานะ คนทัก นินทากันทั่ว
โอเค
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจ
มาละ
ของพี่
เดี๋ยวฟังนะ
นะ
คือถ้าแดนเซอร์เขาไป
ไอ้นี่วงแตก
คือแบบอาจจะขอ มันมากอยู่
มันขึ้นพูดอะมันจะจบอยู่แล้วอะ
ตลกอ่ะ ก็เขามัน
อ้าวจะบอกก็รีบบอก
นี่อย่าไปหลุดบนเวทีนะถ้าเขาอะก็อะไปกับเขาด้วยอย่าไปตามเขานะ
คือเมื่อกี้พออา
ไอ้นี่บอก
อะไร
ปรับอารมณ์ไม่ทันว่ะ
คืออะไร งง
อ่ะกี่แผล
เยอะเลยค่ะ
กี่แผลคะที่ต้องดอกจันขอ มันขอมาขอ มัน อะไรอีก ตารอ
ตารอ
ใส่ตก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 เข้าไป จะได้เตือนสติ
แล้วก็
โอ้ว่ามันว่ารูปอันนี้กระตึกกระตึกหลายทีแล้วเนี่ยต้องเอาใหญ่ๆหน่อย นะ นะอายนะอายเพื่อนอายแม่อายพ่อ กลัวจะรอเกออันนี้หงหยกร้องดีน้องอายเขานะเนี่ยคนชักนินทากันทั่วใช้เชสเลยอันเนี้ยชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่คือเพลงนี้มันสามารถใช้เสียงได้หลากหลายจริงๆแล้วจะบอกว่าไม่เพราะบ้างก็ดีเพราะบางที่ก็ดีแต่ว่าต้องเลือกว่าเราจะวางเสียงแบบไหนเพราะว่ามันจะได้เกิดเป็น dynamic นะชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวอันนี้ต้องไม่เพราะกลัวใจของพี่หนักหนา ค่อยมาขยี้ตรงนี้ อันนี้ดีแล้วอันนี้โอเคประมาณนี้ไม่ว่ากัน ราคา
อะไรนะคะขออีกที
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
ช้าๆเลย
ของอื่นนั้นขึ้นราคา